ฝั่งนี้ของพี่มานิตอีกกี่กี่ร้อยต้นนะทุเรียนอายุสิบปีเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยมันสองร้อยต้นนะอาจารย์เนี่ยเออที่เรียนสาว
สองร้อยกว่าต้นนะ หมายถึงว่าทั้งแปลงเนี้ยนะหรือว่าเฉพาะชุดนู้น
เออ ทั้งเนี่ยรวมหมดเนี่ย
ทั้งอืมก็ทั้งแปลงมีประมาณห้า
สอง อืม
ห้าร้อยรวมที่บ้านด้วยนะ
บาทมัน
สามร้อยกว่าต้นสามร้อยดีกว่าสามร้อย
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยกว่า
แล้วบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแต่จะปลูกเพิ่มอีก
จะปึก
โอเค ไม่ไหวแล้วแต่จะโค่นยางปลูกอีก โอเคครับ วันนี้อยู่สวนพี่มานิตอันนี้คือนกหยิบนะครับวันนี้มาเหมาไปประมาณสิบกว่าลูกด้วยกัน แต่จะพามาดู ชะนีชะนีโบราณ พี่มานิตบอกว่า พี่มานิตบอกว่า ผมเนี่ย เวลามาเนี่ย ดวงดีประจำ พี่มานิตบอกว่าจริงๆชะนีเนี่ย น่าจะปีนี้ชะนีออกค่อนข้างเยอะนะ
เยอะเยอะ
ค่อนข้างเยอะเมื่อปีกายยังไม่เยอะเท่าปีนี้
แต่มีออกทุกต้น
มีออกทุกต้นปีกายยังออกไม่ทุกต้นเนาะ
ครับ เป็นทุกต้นปะปลาย
ป่าปลายแต่ปีนี้คือออกแบบสวยมาก
ออกเป็นต้นต้น ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
กิโล ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนี่
เพราะชะนีปีนี้เนี่ยน้อย
น้อย
หมายถึงของคนอื่นนะ
ครับ
แต่ของพี่มานิตไม่น้อยและที่สำคัญคือพี่มานิตบอกว่า สิ้นเดือน
เออว่ามาสิ้นเดือนยี่ผาอยู่เนี่ยผมจะเริ่มลาย
ประมาณสิ้นเดือนอันนี้เราอยู่วันที่สิบเก้า
เออ
แต่ผมบอกพี่มานิตหนามมันแดงหมดแล้วนะ
เออ
หนามมันแดงนะ
เดี๋ยวนะ
หนามมันแดงแล้วพอเคาะดูเมื่อกี้พี่มานิตเคาะดูมาฟังเสียงให้พี่มานิตเคาะให้ฟังใหม่พี่มานิตมาเคาะเคาะให้ฟังใหม่
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อ่าอ่าพอดีนะเปาะเปาะนี่
อืม อืม
อ้าวแย่แล้ว
หมดอายุ
หมดอายุ หมดอายุก็ต้อง
ตัดนี่เลยตัดตัดทีละยาวๆเออ
สังหาร นี่เนาะ
เออ
ก็
อืม
ถือว่า
อืม
โชคดีไป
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 เออโชคดีอาจารย์ไป
โชคดีของผมไปนะครับ
อืมอืม
และชะนีแป้งนี้เนี่ยอร่อยด้วยเพราะเป็นชะนีโบราณ
อืม อร่อย โบราณ
ชะนีอายุสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีแล้ว
เราจะ ใช่
ด้วย
<laughs> ของเพน
ฟัง ฟังเสียงเนี่ย มัน เนี่ย
เออ
หนามแดงหมดแล้วผมมาบอกอ้าวพี่มานิดหนามมันแดงแล้วนี่มันมันไม่ทันสิ้นเดือนแล้วนะ
อืม อืม อืมอืม เออ
ชะนีสวยมากปีนี้ดูสิต้นนี้เกือบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
ร้อยกว่าอาจารย์
ร้อยกว่าเนี่ย
เออ
โหดูดู
ร้อยกว่า
เป็นยันเป็นยันโคนเลยอ่ะ เนี่ย
น้ำแดงนะเออ
แล้ว ชะนีเนี่ยถ้าเราตัดสุกตัดอร่อยมันจะอร่อยจริงๆ
อร่อยเลย อร่อยอร่อยมาก
เนี่ย ปีนี้ร้อยสามสิบถือว่าไม่ขี้เหร่เลย
เออเออแล้ว
ร้อยสามสิบไม่ขี้เหร่นี่ไงพี่มณิษฐ์บอกว่าตรงเนี้ย
อืม
จริงๆอ่ะ มันมีสี่ลูกด้วยกัน
ใช่
สี่ลูกแต่มันมันติดโคนจัดอาหารมาไม่ถึง
หายทิ้ง
มันก็เลยล่วงไปสาม เหลือลูกหนึ่ง
มี มันมีผีไง
ไม่มีพี่เนาะ
เออมันตัวไปเสมอกัน
เออแล้วก็บอกว่าอ้าวพี่มณิษฐ์น้ำแดงไงนี่
ใช่
เคาะดูตายแล้วหมดอายุหมดอายุหมดอายุ เดี๋ยวมาดูดูอย่างอื่นบ้างชะนีสวยมากพี่เนี่ยบอกเลยนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากกินชะนีอร่อยอร่อยนะ จองมานะ inbox มานะ
แดก
เออ inbox มาจองมาผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ชะนี ที่นี่นะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ไม่มีผิดหวังอันนี้ไม่ใช่ชะนีนะนี่หมอน หมอนนี่ก็ชะนี นี่ก็ชะนี
กันรุ่นนี้แกกันรุ่นนู้นก็แกสามรุ่นแก
อ่า
สามรุ่นแกตรงตรงนี้ตรงนี้ก็รุ่นแกนี่ผมเป็นกรอาจารย์
รุ่นรุ่นก้อนรุ่นก้อน
เออเป็นกร
รุ่นแรกรุ่นดูดิโห
เออเออเนี่ยเป็นกร
โอ้ย
เออ
ใครจะกินชะนีอร่อยอร่อยจองนะครับจองมาเลยนู่นนะดู ต้นนี้ก็เป็นร้อยกว่าเนี่ย
เออกว่า
โหแล้วนู่น ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่า นี่นี่ก็นี่รุ่นนี่รุ่นกรนะนี่นี่
อันนี้รุ่นรองอาจารย์
รุ่นรุ่นรอง
อันนี้อันนี้แหละน้ำแดงเนี่ยอาจารย์เนี่ยอาจารย์อยู่น้ำแดงเนี่ยน้ำเขียว
นี่เนี่ย น้ำมันแดงหมดแล้วนะ
เออน้ำแดงเนี่ย
นี่นี่หมอน
ไอ้หมอน
ปีนี้หมอนเป็นไงบ้างพี่วันนี้
เออหมอนปีนี้ก็เชี่ยดีแล้วอาจารย์เนี่ยตรง
นี่ทุเรียนพวกนี้เนี่ย
นี่จุดสาว
อ้าวแย่แล้วพี่วันนี้ ปิงรุดแล้วด้วย เนี่ย
ทิ้งรถเลย
ดูดิ
เออ
ปิงรุดแล้ว
ต้องต้องเอาผ้าเทปมาพันไว้
<laughs> แย่แล้วโหมันหอบแล้วอ่ะ
ผ้าเทปพันไว้ ผ้าเทปพันไว้
ได้กินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนนี่สังหาร
สังหาร
สังหารเดี๋ยวไปดูหลายต้นหน่อยนี่หมอนนะ นี่หมอนดูเองก็แล้วกัน โอ้
การพอพอเรียนตีกันมันพอหนันแล้วมันเป็นลมหลักษาลำบาก
ใช่
มันไม่เหมือนทุเรียนหาวา หาวาแล้วพอตัดสารมันกาดสูง
อ่า อันนี้กี่วาเนี่ยนี่นี่นี่
พวกมันตีตีวาสอง
ใช่
เก่าของเก่าไง
ของเก่าของโบราณ
ของโบราณ
ของโบราณ
เก่า เอาออกไปได้นะโบราณนะ
ไม่ได้ด้วยต้องไว้งี้ด้วย
อันเนี่ยตอนเนี้ยไม่ตีมันหลวงมันแต่ไปออนไง
อ๋อ
มันเหลือแค่นี้เลยไปเขเนี่ย
เลยลูกโบมาเลยเนี่ยลูกยาย
ดูโบเลยเนี่ยเออ
เพราะปีนี้เราภาคตะวันออกเราเหมือนที่ผมเคยบอกว่าใบเนี่ยมันยากมากเลย
อืม อืม อยากมาที่นี่โอ้โหที่นี่อย่างจริง
ปีนี้ยากจริงนะเพราะว่า ช่วงจังหวะเราออกดอกปุ๊บ
ครับ
ฝนมา
ผลมา
ฝนมา
ออกบานผลมา
ดอกบานฝนมาใบอ่อนมา
ผลมาเออ เทออนมา
ทำให้การอัตราการติดเนี่ยเหลือน้อย
นี่เนี่ยฉีดวันนี้ฉีดใบไปที่ฉีดลูกพวกนี้ฉีดใบไปที่ฉีดลูกโอ้ไม่ไหว
โอ้ยชาวสวน
ปวดหัวเลยเรียนไม่จบเลยชอบ ฉีดยาไม่ได้หยุดเลย
นี่ก็ชะนีอีกชะนีเนี่ยโอ้ยไม่ชะนีมันสวยงี้พี่นี่พี่นี่ โอ้โหดูดิ นี่ชะนีนะ
ขึ้นไป
สวยจริงๆชะนีปีนี้ออกออกสวยจริงๆ
ตาปีแรกตอนนี้ไม่มีไง
ดู
อ่าเห็นไหมปีแรกตอนนี้ไม่มีไงอาจารย์ที่ว่าไง
ดู โอ้ย แล้วนี่ลูกเจ็ดโลแปดโลขายใครเนี่ยพี่มานิด
เห็นไหม
<laughs> เอาพี่มานิด
เออ
ลูกเจ็ดโลแปดโลขายใครเนี่ย
ใครใครไม่รู้เนี่ย
พี่มานิดลูกนี้ผมจองเนี่ย
เออเอายานมาจองไว้เลย
จองนะลูกนี้นะ
เออเออได้
โอ้ ภูเต็มด้วย
เออได้แกอะไรตรง
ภูเต็มด้วย
เอาเงินนะ
ขวยาย
ตรงนั้นก็ประมาณเจ็ดโลนะ
อ๋อไม่ต่ำกว่าเจ็ดเนี่ย ดู
แกก็เหลือหกโลครึ่ง
ดูดูดูโห ปาได้จองลูกเงี้ยลูกยาย
จริงเนี่ยหาตรงท้ายแต่อาหารจะไม่พอเลยอาจารย์มันเยอะไงรุ่นคนละรุ่นมันออกมารุ่นหลังไง
อืม
รุ่นหลังรุ่นนั้นมันไม่ได้รุ่นเดียวกันไงรุ่นเดียวจะเป็นรุ่นนั่นอันนี้รุ่นรองรุ่นรองนี่อันนี้ก็รุ่นรองไงก็เลยเป็นแบบนี้ไง
ครับ อ่าหลุดลอง เลยเลยปอดแปดบ้าง
ปอดแปดปอดแปด
โอ้ยโหพี่วินิต
นะ เออปอดแปดปอดแปด
นี่พวงนู่น
ปอดแปดติดหมอปอดไปเลย
พี่วันนี้ต้นนี้ตัดบอกเลยนะผมเอาลายลูกเลยเนี่ย
อ่ะ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอาจารย์ใหญ่เนอะ
ซื้อละ อ่า เอาลูกยายเลย
เอาใหญ่ ใหญ่ นี่เจ็ดหกเจ็ดโลอ่ะ
โอ้ ใช่ลูกนู่นนะพวงนู่นนะลูกละประมาณหกเจ็ดโลมาเลยนู่นนะ
หก หกเจ็ดโลนะเออ
นู่นนะพวงนู่นปลายนู่นนะนั่นนะสี่ห้าลูกตรงนู่นนะ
ลงมาก็ยิง เออลงมาก็ยาย
นั่นนะ เอาเอาทั้งเอาทั้งพวงเลยเอาห้าลูกคนเนี้ย
เป็นนี่ก็ย้ายนั่นนะจะย้ายสุดจะมีไปถามอาจารย์ดิ เนี่ยบน
ดูดู
เนี่ยจะเคดอยเนาะ หนอมน้อยลูก
โอ้โห
<laughs> นี่ดู
ปีนี้พอเราเจอฝนไปเนี่ย
เนี่ย
ดูดิแต่นี่นี่ยังได้นี่ยังลงกองนะ
เออ
ที่นี่ลงกองนะนี่นี่อ๋อขบโอ้ยขบวนรุ่นใหญ่โต
เออบนบนบนยาย มันมีลูกนะมีน้อย
อืม ก็ดูดิข้างล่างไม่มีเลยอะ ฝนเอาไปเกลี้ยง
เขียน เอาไปหมดเลย แต่แต่แต่หมอนต้นต้นน้ำตาลเนี่ยพอใช้ได้
อ่าอันนี้คือต้นอายุประมาณสามสิบกว่าปี
เออ
แล้วพี่มนิด
อันนี้อันนี้สิบปี
ต้น ต้นมันตายก็เลยมีทุเรียนสาวอยู่ด้วย
อืม อืม
พวกนี้ประมาณสิบสิบปีไหม
สิบปีนะสิบปี
สิบปีมันเท่ากับตัวนู้นนี่
เออ เนี่ยปี
เออเดี๋ยวลูกสวย
ออกตัวสองรุ่นเนี่ยที่เบียวหลังเนี่ยอาจารย์เอามาสองรุ่น
อ่า พอรุ่นหลังน้องเนี่ยอาหารไม่พอเนี่ยเนี่ยรุ่นนี้อาหารไม่พอแล้ว
เออหายพอ เออในรุ่นหลัง
เพราะว่าอันนี้รุ่นน้องอุ้ย
นี่
เนี่ยเนี่ย
เองเองจัง
โอ้ โทษครับ
อืม
อืมเนี่ยนี่รุ่นน้องนะ
อืมนี่รุ่นน้องเอาไว้ทีหลัง
รุ่นน้องออกมาทีหลัง
อืม
ปีกินอาหารทั้งหมดก็เลยได้มาแค่นี้
อาจารย์
<laughs> โอ้
อาจารย์จำแบบนี้ได้ไหมปีแล้วร้อยร้อยหกสิบอ่ะ
อ่า
อ่าเออปีนี้ปีนี้บอกมันไม่เสมอไง
โอ้
เห็นไหม
ลูกใหญ่อะ
เนี่ย
เลยลูกใบใหญ่มาก
พอมาเสมอกำลังออกเป็นลาวนะปีแล้วเออปีนี้เลยเงี้ย
อืม ปีแล้วเนี่ยร้อยหกสิบกว่าลูก
เราสิบลูกไงแต่ว่าลูกเสมอลูกสองโลฟ้าเมื่อว่า
ใช่ ใช่ ปีนี้เรา
อืม
อากาศมันไม่เอื้อด้วยพออากาศไม่เอื้อดอกหลวงมันเลยแบบ
ยังไม่เอ่ยเลย อืมได้เลย
ออกไม่เยอะพอออกไม่เยอะลูกยาย
นี่ยาย
ปกติมันทุกกิ่งเลยนะ
อ่าใช่ให้ตรงมา
ปกติทุกกิ่งเลย
เนี่ยร้อยหกสิบ
เนี่ยมันต้องเป็นราวอย่างเงี้ยจริงๆนะพี่วันนี้นะ
ใช่
เนี่ยเป็นราวอย่างเงี้ย
อันนี้ลาวนี่มันก็มันก็สองหลุนไปแล้ว
อืม
มันมีหลุนเดียวถึงเดียวไม่มีปัญหาละ สองหลุน
ต้นนี้จองต้นนี้จองจองเต็มที่ โอ้ชะนีสวยมากปีนี้ใครอยากกินชะนีบอกเลยนะ โลละร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
แต่สามสิบ
มาเนี่ย แย่ซะแล้วสุกแล้วลุงเนี่ย ว่าเอ๊ะแค่แค่เสียงหลวมแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ปิงหลุดละขวดหลุดละ นี่นี่ก็หมอนโอ้ย
อุ้ยต้นนี้
โอ้ นี่เป็นลาว
นี่ก็ร้อยกว่ากว่าไง
ร้อยกว่านี่ลูกเราประมาณสี่โลเนี่ย สามโลสี่โลเนี่ยคิดดูกันลูกเนี้ยต้นเนี้ยเฉพาะต้นเนี้ยครึ่งตัน
สองโล
เกือบครึ่งตัน
อืม ส่วนใหญ่มันขายดีตรงนี้
เนี่ยถึงต้นใหญ่ไม่อยากให้ตายมันเสียดายนะพี่นี่นะ
เออใช่
เนี่ยโหนี่นี่นี่สวยมากเลยนี่
นี่ อันนั้นสวย ทีแรกไม่ดกกระจาดเลยเนี่ย
โอ้ยภูเบ่งเต็มเลย
เออ ยิงจะเบ่งนิดน้อย
อ้าว โอ้ต้นนี้คือลูกได้ทรงหมดเลยอ่ะ
เออ นี่ก็นี่
อืม
ตรงนี้สองเนี่ย
นี่ไง
เออ
นี่ลงกองสบาย
บาย
ลงกองแน่นอนไม่ได้กินนะคนไทยเนี่ย <laughs> แล้วดูข้างบนนี่ลูกเสมอเปรียบเลย สวยมาก ต้นนี้ปีที่แล้วได้เยอะไหมพี่มนิด
นะ
เนี่ย
ตัวนี้น้อย
น้อยเนาะ
น้อยตอนลึกแย่แย่เดี๋ยวก็ตัวนี้จะไปพอพอพอขานั่งขยานะ
อ๋อปีนี้ได้ค่าน้ำค่ายา ค่าปุ๋ย
ครับ
นี่ต้นนี้ก็ไม่น้อยต้นนี้ก็ร้อยกว่าลูกเนี้ย
เราดู
เออพี่มนิดถามนิดนึงไอเนี้ย หญ้าเนี้ย หญ้าหวายเนี่ยหรือหญ้าน้ำเนี่ยบ้านเราเรียกหญ้าน้ำ
นี่ ไอเนี้ยไม่ตายนะ อ่า พอชักมาวางไว้ก็ขึ้น
คืนนี้
ขึ้นอีกมันเป็นไงมัน
มัน
มันยังไงมัน
มัน
มันขยายพันธุ์ทางไหน
ใช่เป็นข้อเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหญ้าหวาย
มันข้อเออเป็นข้อยายเออเออขยายหนึ่งขยายพันธุ์เงี้ย
นะครับเป็นกลุ่มหญ้าหวายหรือหญ้าน้ำที่บ้านเราเรียกกันนะกลุ่มนี้ไม่มีผลอะไรเยอะกับกับทุเรียนอ่ะ
เออ อืม เนี่ย
ก็คอยอาศัยตัดเอานะครับมันจะสร้างความชื้นหน้าแล้งได้ค่อนข้างดีทีเดียว
อ๋อใช้ตัดเอา เออเออเออใช่ใช่
นะครับแต่หน้าฝนเนี่ยถามว่ามันกินปุ๋ยเยอะไหมหญ้าเนี้ยมันกินปุ๋ยตัดมันก็คืนกลับเหมือนเดิมนี่แหละ
อืม มันคือเหมือนเดิม
ไม่ได้ไปไหนมากนะ ตัวนี้เราที่ถามผมมาเรื่องหญ้าหวาย
อืม
หญ้าน้ำ
อืม แต่ตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ไม่ตาย
ตัดก็ขึ้นไม่ตาย
ตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้น ตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วก็ขึ้น
โอ้ยแล้วกิ่งนู้นพี่มนิดกี่ลูกนู้นนะ
นะ อ่า
โอ้โห แต่ชะนีสวยมากปีนี้ขอบอกเลย
ถ้าล้าวนู่นเอาได้
เออลาวทั้งลาวเลย
ลาวลาวลาวเลย
นี่น่าจะประมาณสัก
เออ
อีกกี่วันหนึ่งตัดได้พี่มนิดรุ่นนี้
ผมบอกประมาณมันสี่สิบสิบห้าเนี่ยนะ
สิบถึงสิบห้าเดือนเดือนหน้านะ
เออเดือนหน้าเนี่ยเออ
เดือนหน้าเดือนหน้าคือเดือนเมษาเดือนพฤษภานะ
มันสิบห้าเนี่ยอย่างนี้เออ
พฤษภานะครับ เป็นเป็นทุเรียนที่
อืม
อ่ายังไม่ปลายฤดูสักทีเดียวเนาะ
ใช่ใช่
เพราะบ้านเราเนี่ยจะมิถุนานู่นเนาะ
เพราะเพราะเพราะช่วงนี้แถวจันทร์แถวอะไรมันจะหมดแล้วไงอาจารย์มันจะมาอยู่เขตเพอแกงนี่
หมดแล้วหมดแล้ว
นะ
ฝั่งฝั่งจันทร์หมดแล้ว
เออจันทร์หมดแล้วจันตาดนะ
ใช่จันทร์ตราดเกือบหมดแล้วเพราะตอนนี้มันก็มันก็
เออจันตาดโดนลมมั่งโดนตัดออนมั่งอะไรมั่ง
ลมบ้าง
แล้ว
ตัดออนบ้าง
ตาดอนมั่ง
ตอนนี้ก็เหลือไหลลงมาถึงอำเภอแกลงบ้านเราแล้ว
อ่า อำเภอแกงมันเหลาเลย
เออระยองละ
แถวเช้าชะเมาของปูนก็ตัดกันหมดแล้วเห็นโผดโผดตัดนะ
ใช่ ดูดิ
เมื่อวานคุยกันนะ
โอ้ ปีนี้ได้ราคา
อืม
ระยองได้ราคา แย่แล้ว เนี่ยดูนะ
อืม
ดูชะนีเนี่ยมาดูชะนีหน่อย
อยู่
เนี่ย สุกสั้นแล้วเห็นไหม
เออ
สุกสั้นแล้ว
เออ
ชะนี จองเลย อืม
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 เออ
ต้นเล็กต้นน้อยดูไว้นะ
เอ๊ะ
กล้องไปดูมาจากนู่นเลยเนี่ยนะ
เออแต่งงาน
สี่ลูกห้าลูกหกลูก
แปะแปะ
นี่คือรุ่นรุ่นหลัง
โอ้แปะเออ
นี่ก็จะเป็น
เออครับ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 แต่แต่จัดที่ไหนอ่ะ
สวยมากสวยมาก
อ่ะ กินเลี้ยงตอนเย็นเนี่ย
ปีนี้น้ำไม่ขาด
โอ
ไม่ขาด้ไม่ต้องลุ้นเหมือนสองปีที่แล้ว ปีนี้เตรียมน้ำไม่ค่อนข้างดี
อ่าอ่าอ่าหยิบจีหยิบจีแล้วเช้าแต่งใช่ไหม
แล้ว ทุเรียนนะ ทุเรียนถ้ามีลูก
ครับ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 ถ้าถ้าเย็น
อยู่ ใบอ่อน ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ไม่ฉีดใบ
เอ่อแต่งตอนเช้าใช่ไหม
อันนี้คือในช่วงจังหวะที่มีลูกนะครับเพราะใบอ่อนเนี่ยโดนทำลายไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยยังไม่ต้องเครียดไม่ต้องสนใจ
อ่า ครับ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 ถ้าถ้าเย็นไม่ทำติดธุระไงไปเช้านะ
เดี๋ยวพอตัดลูกเสร็จแล้วค่อยดึงกำลังขึ้นมาใหม่
ได้ครับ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 โอเคครับยี่ห้านะยี่ห้าเช้านะ
เป็นอย่างนี้ ก็ แล้วมังคุดก็มีดอกฮะ
โอเคครับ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 เดี๋ยวลงบันทึกไว้
เอาละ
<laughs> ครับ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 อ๋อ
ชะนีอีกลูก นะครับ
ครับครับจะพยายามจะพยายาม
อะไร นกหยิบด้วยชะนีด้วย
<laughs> โอเคโอเค
ชะนีก็สุกแล้วเขาเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตัดชะนีละ
ได้ได้ได้เดี๋ยวได้ไงจะไม่ติดอะไรฉุกเฉินก็ช่วงนี้
มังคุดปีนี้เนี่ย ไม่เยอะ
ต้องมาเฝ้าทุเรียนด้วยไง
มังคุดไม่เยอะ
<laughs> อ้าวไงไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแต่ว่าเจ้าไปแน่
แต่การที่ไม่เยอะแบบนี้ลูกจะใหญ่และลูกจะสวย
<laughs> ครับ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 โอเคครับ ครับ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 
ก็ได้อยู่นะมังคุดออกของกันเนี่ยปีนี้ปีนี้
เนี่ย ที่สวนนนทิ้งไปเลยอาจารย์นี่มองไปหลุดหลังเอาเองมันได้ทำอะไรเลย
อืม
เออตอนนี้ได้นี่ที่ยาพองก็ทุเรียนกันเลยมัน
อืม อ๋อเลยได้หน่อย
เออที่นู่นเป็นขี้กลากหมดเลย <laughs> ทิ้งเลยนะ
<laughs> บอกบอกว่าให้เลิกมังคุด
<laughs> ที่นู่น
ปีนี้โคตรเยอะแล้วนะมังคุดบ้านเราเนี่ย
ครับของก็เยอะ
ตะวันออกเนี่ยแทบไม่ไหวแล้วมังคุดเนี่ย
ไม่มีไม่ไม่เอาไงเพราะว่าทุเรียนราคานี่
ทำไม่ไหว ไม่เอาแล้ว ราคานี่มังคุดไว้ก่อน
ใครจะไปใครจะไปเก็บ
อืม
เสียเวลาไง
เดี๋ยวไว้ก่อนเผื่อมังคุดมา
อาจารย์
ค่อย
มึงมามึงคุดมามึงก็
ไม่เอาแล้ว
มึงไปไม่หลอดหรอก
ไปไป เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ยังไงก็ยังไงก็ไม่เกินกี่
เหนื่อย
กิโลก็ไม่เกินที่ห้าสิบ นะ <laughs> แต่ทุเรียนลูกเดียวก็
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ของพี่มานิดอีกกี่กี่ร้อยต้นนะทุเรียนอายุสิบปีเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยมันสองร้อยต้นนะอาจารย์เนี่ยเออที่เรียนสาว
สองร้อยกว่าต้นนะ หมายถึงว่าทั้งแปลงเนี้ยนะหรือว่าเฉพาะชุดนู้น
เออ ทั้งเนี่ยรวมหมดเนี่ย
ทั้งอืมก็ทั้งแปลงมีประมาณห้า
สอง อืม
ห้าร้อยรวมที่บ้านด้วยนะ
บาทมัน
สามร้อยกว่าต้นสามร้อยดีกว่าสามร้อย
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยกว่า
แล้วบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแต่จะปลูกเพิ่มอีก
จะปึก
<laughs> โอเค ไม่ไหวแล้วแต่จะโค่นยางปลูกอีกแล้ว
พอดีมันนี่ก็ใหม่หน้าใหม่แล้วเดินถอมา
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ